คนโบราณว่าไว้นะครับ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง แต่สมัยนี้แค่แต่งอย่างเดียวคงไม่พอ ก็ต้องพึ่งมีดหมอให้ช่วยเหลานิดปรับหน่อย ให้สวยราศีจับกันบ้าง ซึ่งวันนี้นะครับทาง TopSudHit ก็จะรวบรวม 8 ดาราสาวสวย ที่บอกเลยว่ามีดหมอทำให้เธอนั้นมาไกลจริงๆ จะมีใครกันบ้างนั้น และจะแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดขนาดไหนไปดูกันเลยนะครับ อันดับ 1 น้ำเพชร ปรียาภา ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสาวคนนี้ลงทุนบินไปถึงประเทศเกาหลีเพื่อศัลยกรรมหน้าใหม่ หวังว่าจะให้สวยเหมือนซุปตาตัวแม่อ้ำพัชราภากันเลยทีเดียว ซึ่งเรียกได้ว่าหลังจากที่เธอนั้นทำมา ก็เปลี่ยนและสวยมากขึ้นทีเดียวเลยนะครับ ส่วนจะเหมือนหรือคล้ายคลึงกับสาวอ้ำพัชราภามากน้อยแค่ไหนนั้น ก็ต้องถามเหล่าแฟนๆกันเองนะครับ อันดับ 2 หญิงแย้นนทพร สาวหญิงแย้นะครับก็เป็นพริตตี้ระดับแนวหน้าของเมืองไทย ที่ได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าแม่แห่งศัลยกรรม กับการที่เธอนั้นได้ทำศัลยกรรมเรียกว่าทั้งตัวเลยก็ว่าได้นะครับ ล่าสุดเธอก็ได้กลับมาจากประเทศเกาหลีหมาดๆเรียกได้ว่ายกเครื่องใหม่อีกรอบ เธอทำทั้งตา จมูก ปาก และร่างกายของเธอทั้งหมดเลยนะครับ อันดับ 3 แหม่มวิชุดา ถือว่าเป็นตัวแม่ในวงการเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับสาวแหม่มวิชุดา สาวที่มากด้วยความสามารถในวงการบันเทิง เธอก็ได้ทุ่มเงินกว่า 500,000 บาทนะครับ บินไปยกหน้าใหม่ถึงเกาหลีกันเลยทีเดียว เอาทั้งไขมันใต้ตาออก ร้อยไหมถาวร ฉีดไขมัน งานนี้บอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าสวยและน่ารักมากๆเลย อันดับ 4 ชมพู่ก่อนบ่าย สาวตลกมากความสามารถอย่างชมพู่ก่อนบ่ายนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถจริงๆ ทั้งร้องและการแสดง ทั้งนี้สาวคนนี้นะครับ ก็ได้ออกมายอมรับตรงๆแบบแมนๆว่า เธอนั้นได้ไปอัพอึมมาเท่านั้นเองครับ เพื่อที่จะได้สวมใส่เสื้อผ้าดูสวยงามมากยิ่งขึ้น อันดับ 5 ซานิ AF6 สาวร็อกเสียงทรงพลังอย่างสาวซานิก็ออกมายอมรับแมนๆนะครับว่าขึ้นทำเนียบสวยเพราะพึ่งมีดหมออีกคนสำหรับสาวซานินะครับที่ออกมายอมรับแบบแมนๆมั่นๆว่า ไปทำศัลยกรรมจมูก ฉีดโบท็อกซ์และกรีดตามาทำให้เธอสวยคมเฉียวกันเลยทีเดียว งานนี้นะครับบอกเลยว่างานรุ่งรับทรัพย์กันแบบสวยๆกันไปเลยจ้า อันดับ 6 ไอซ์ปรีชยาสำหรับสาวคนนี้นะครับได้ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุที่ต้องทำศัลยกรรม เพราะเธอนั้นได้รับอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำมาก่อน จึงทำให้เธอต้องทำศัลยกรรมหน้าใหม่นะครับ ถึงแม้ว่าเธอเคยโชคร้าย แต่ทุกวันนี้นะครับ เธอก็ดูสวยขึ้นจนทำให้งานเข้างานรุมกันสุดๆ เรียกได้ว่าฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอ ทั้งสวยเก่งน่ารักแบบนี้ งานเข้าปังๆเลยนะครับ 7 แตงโมธิดา เป็นอีกหนึ่งสาวนะครับที่ต้องทำศัลยกรรม เพราะเธอนั้นได้ประสบอุบัติเหตุจนหน้าเสียโฉม จากอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำตั้งแต่ปี 2550 สาวแตงโมเลยต้องไปพึ่งมีดหมอโมหน้าใหม่ เรียกได้ว่าสวยเป๊ะกว่าเดิมซะอีกนะครับ สาวและเก่งแบบนี้ การแสดงก็ดี ร้องเพลงก็เพราะ ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมงานถึงรุมเข้ามาแบบปังๆแบบนี้ อันดับ 8 หวายปัญญาริสา เป็นหนึ่งนักร้องสาวแซ่บอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ กับสาวหวายนักร้องเสียงใสหน้าสวย ที่มาพร้อมกับลุคแซ่บๆ เธอก็ได้ออกมายอมรับแบบแมนๆว่า เธอนั้นได้ทำศัลยกรรมหน้าอก และทำปากให้ดูเซ็กซี่อวบอิ่ม งานนี้บอกได้คำเดียวเลยนะครับว่า เธอดูสวยขึ้นผิดหูผิดตา โดยเฉพาะดีกรีความเซ็กซี่แล้ว พุ่งเกินร้อยเลยนะครับ